สวัสดีครับ สบายดี สวัสดี เอฟ ซี จากประเทศลาวแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี จากประเทศไทยนะครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวกีตาร์คนเก่าคนเดิมครับท่านผู้ชมนะ บ่าวกีตาร์ก็มีเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องดราม่านะครับนะจากหรือว่าลาวไทยนะท่านผู้ชมนะ ระหว่าง การศึกษาไทยกับการศึกษาลาวนะท่านผู้ชมอ่า มีเฟซลาวนะท่านผู้ชมมีเฟซลาวนะหรือว่าช่อง YouTube ของลาวนะครับนะ จัดอันดับการศึกษาอยู่ใน ประเทศอาเซียนอยู่ในอาเซียนนะครับท่านผู้ชมว่าประเทศไหนการศึกษาสูงที่สุดนะท่านผู้ชมอ่า งานนี้ก็มีดราม่าเกิดขึ้นนะท่านผู้ชมหลังจากที่เฟซลาวนะครับนะไม่รู้ว่า เมากระท่อมหรือเปล่านะครับในการจัดอันดับนะครับในด้านการศึกษาระหว่างไทยกับลาวนะครับ ตกลงนะครับ ไทยอยู่อันดับที่เจ็ดลาวอยู่อันดับที่หกนะท่านผู้ชมเออนี่ก็เป็นนะท่านผู้ชมเว้ามากแล้วก็อยากจะหัวขวัญนะท่านผู้ชมอ่า บ่าวกีตาร์ได้มาเห็นการจัดอันดับของคนลาวนะท่านผู้ชมอ่า บอกว่าการศึกษาของประเทศลาวเนี่ย ดีกว่าประเทศไทยหลายเท่านะอยู่อันดับที่หกนะ ไทยยังล้าหลังการศึกษาไทยยังล้าหลังนะครับท่านผู้ชมยังบ่ทันลาวนะท่านผู้ชมเออ คือแบบว่านะครับ <laughs> บ่าวกีตาร์ได้ไปเห็นแล้วก็ อดขำบ่ได้ นะ อันดับการศึกษาที่ดีที่สุดในประเทศอาเซียนนะท่านผู้ชมว่าในอาเซียนนะ อันดับที่หนึ่งคือสิงคโปร์ท่านผู้ชมมา โอ้โห เวียดนามอันดับที่สามท่านผู้ชมมาอินโดนีเซียนะ ฟิลิปปินส์อันดับห้า โอ้โหลาวอันดับเจ็ดไทยอันดับแปดท่านผู้ชม <laughs> บ่าวกีตาร์ได้เป็นเขมรอันดับที่สิบ ที่สิบอ่ะเขมรท่านผู้ชมมาพม่าอันดับเก้าเออ อ่าคนลาวนี่จัดอันดับ นะครับถูกใจคนลาวแห้งถูกใจมนุษย์ทำแห้งนะท่านผู้ชม <laughs> ว้าวแล้วก็สีหัวขวัญนะท่านผู้ชมมา บ่าวกีตาร์ได้ไปเห็น การจัดอันดับแบบนี้คิดไปใส่ครูลาวนะครับนักเรียนลาวนะตอนนี้ การศึกษานะครับ ครูอาจารย์ลาออกนะครับนะขาดแรงงานโหขาดบุคลากร ด้านการ สอนนะครับท่านผู้ชมขาดครูอาจารย์นะครับถึงขั้นเอาทหารนะเอาทหารไปสอนแทนครูแล้วทุกวันนี้ยังมาบอกว่าการศึกษาลาวดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> บ่าวกีตาร์อยากสิหัวนะไทยอยู่อันดับที่แปดนะท่านผู้ชม โอ้ยนะ บ่าวกีตาร์ได้ไปเห็นการศึกษานะครับนะ บ่าวกีตาร์จะบอกเลยว่าการศึกษาลาวกับไทยมันต่างกันอยู่แล้วนะ ทั้งพี่ เอฟ ซี จากประเทศไทยเพิ่งก็ว่าเออยินดีนะครับยินดีด้วยนะครับ อันดับต่อไปนักศึกษาแพทย์ไทยต้องไปเรียนที่ลาวต่อแล้วนะท่านผู้ชมนะต้องไปเรียนต่อที่ลาวนะลาวก็ไม่จำเป็นต้องมารักษาที่ไทยนะครับตบมือรัวๆ <laughs> ยินดีด้วยกับพี่น้องชาวลาวนะครับ ความจริงใจครับเพราะการที่เพื่อนบ้านเรามีความเจริญด้านการศึกษานั้นนะครับนะ เป็นการดีนะครับนะ จะทำให้ภูมิภูมิภาคนะครับนะของเราก้าวหน้านะครับแข่งขันได้ในโลกปัจจุบันนะแม้ว่าไทยเราจะ อ่อนนะครับด้อยนะหรือว่าล้าหลังนะเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านอยู่นะครับนะก็ต้องเร่งพัฒนาสร้างสานะส่งเสริมขึ้นไปอีกนะครับท่านผู้ชมเพื่อให้ลูกหลาน ของเราก้าวตามเพื่อนบ้านนะครับ ใกล้เคียงประเทศอื่นๆนะท่านผู้ชมนะเพื่อนบ้านของเราเองนะ เพื่อ ภูมิภาคและ โลกของเราฉะนั้นขอให้เราทุกๆคนนะครับท่านผู้ชมมา ประเทศยินดีกับความเจริญนะครับมาสาธุขอให้จิตใจเบิกบานนะอันนี้ เอฟ ซี จากประเทศไทยเพิ่น อวยพรให้ประเทศลาวนะท่านผู้ชมมา มีคอมเมนต์พี่คนไทยเพิ่นว่า ไอ คิว ไอ คิว ของ ไอ คิว คนไทยอยู่อันดับ ที่สิบห้าของโลกครับ และเด็กไทยยังชนะอันดับหนึ่งของโลกเขียนโปรแกรมช่วยผู้ช่วยนักบินอวกาศนะครับนานาซา และเด็กไทยยังชนะอันดับหนึ่งของโลกหลายรายการครับผมเอ้ยอันนี้ชื่นชมประเทศไทยอันนี้คือความจริงครับท่านผู้ชมนะ <laughs> ไม่ใช่เฟซลาวจะมาจัดอันดับว่าประเทศลาวในการศึกษาสูงกว่าประเทศไทยเป็นไปไม่ได้ท่านผู้ชมนะมันเป็นไปบ่ได้ <laughs> บ่าวกีตาร์ได้ไปเห็นแล้วอดขำไม่ไหวนะท่านผู้ชมนะเอาที่สบายใจหรอครับ <laughs> อยากได้อะไรก็ทำขึ้นมาเลย <laughs> นี่แหละครับ ยินดีกับสปป.ลาวด้วยครับจะได้มีความรู้คนมีความรู้ความสามารถบุคลากรทางการแพทย์จะได้ไม่ต้องข้ามมารักษาที่ประเทศไทยโรงพยาบาลฝั่งไทยนะครับจะได้ไม่ลำบากเวลาเดินทาง พูดตามข้าพเจ้าชมเชยชมเชยชมเชย <laughs> โอ้คักแห้งนะท่านผู้ชมนะคักแห้ง <laughs> ยินดีกับประเทศลาวประเทศไทยอยู่ท้าย ตารางนะครับดีแล้วนะจะได้ชนะไทยบ้างแต่ละคนนะครับแต่คนไทยนะครับไม่อิจฉาหรอกครับยินดีด้วย <laughs> โอ้โห ยินดีนะครับดีใจด้วยนะเมื่อการศึกษาลาวดีแล้วให้มารับคนลาวกลับประเทศด้วยเถอะแสดงว่าการศึกษา ดีควรมีงานให้คนลาวทำมากๆแล้วสินะ <laughs> บ่าวกีตาร์ยังบ่อยากกลับลาวเด้อท่านผู้ชมนะบ่าวกีตาร์ยังบ่อยากกลับลาวเพราะว่าหยัง เพราะว่าบ่าวกีตาร์รู้เหตุผลดีรู้ความจริงดีนะครับนะบ่าวกีตาร์รู้ประเทศตัวเองดีนะ ว่ามันเป็นแบบใดนะครับเป็นมายังไงเป็นมายังไงนะท่านผู้ชมอ่า เก่งเนาะอย่าลืมพัฒนาประเทศเจ้าของเด้อเพราะว่า <laughs> ประเทศไทยส่งนักเรียนไปเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการไทยไม่เคยพลาดเหรียญรางวัลนะครับแต่ก็เอาเถอะเมื่ออันดับเขาออกมาแบบนี้ นะครับผมในฐานะคนไทยคนหนึ่งก็น้อมรับ ไว้ด้วยความเต็มใจครับ <laughs> โอ้โหท่านผู้ชมนะครับคนไทยส่งกำลังใจให้ประเทศลาวนะครับนะส่งแรงจิตแรงใจให้การศึกษาลาวนะครับที่ติดอันดับที่เจ็ดนะครับนะติดอันดับที่เจ็ดแล้วก็การศึกษาสูงกว่าประเทศไทยนะครับนะนักเรียนลาวนะครับมีการศึกษานะประเทศลาวน่าจะ มีเงินเดือนที่มีเงินเดือนสูงแล้วท่านผู้ชมงานนี้คนลาวไม่ต้องหนีมาทำงานอยู่ประเทศไทยแล้วนะครับนะเพราะว่าลาวมีการศึกษาสูงแล้วส่งไปเรียนเวียดนามส่งไปเรียนจีนนะท่านผู้ชมกลับมา พัฒนาประเทศตัวเองด้วยนะครับนะบ่าวกีตาร์ก็เป็นกำลังใจให้ คนลาวหลายๆคนที่ ติดอันดับการศึกษานะ <laughs> แต่มองกลับไปท่านผู้ชมมองกลับไปแถวชนบทนะ แทบจะไม่ได้เรียนก็มีนะครับเด็กป หนึ่ง ป สอง อ่านชื่ออ่านตัวหนังสือไม่ออกนะครับพ่อแม่ถามชื่อ อ่านไม่ออกนะ ไม่เท่ากับเด็กอนุบาลของประเทศไทยจัดอันดับแบบไหนนะครับเมากระท่อมหรือเปล่า <laughs> ไอ้ไอ้นี่เป็นช่อง YouTube ลาวนะท่านผู้ชมนะบอกกีตาร์ได้ไปเห็นนะโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆท่านผู้ชมมา โอ้โหบรูไนอันดับสอง เวียดนามอันดับสามอินโดนีเซียอันดับสี่ ฟิลิปปินส์อันดับห้า มาเลเซียอันดับหกลาวอันดับที่เจ็ด ไทยอันดับแปดเมียนมาอันดับที่สองอันดับที่เก้า กัมพูเชียอันดับที่สิบโอ้โห นะครับ สุดยอดนะ ก่อนอื่นก็ต้องถ้าว่าการศึกษาลาวมันดีมันสูงจริงๆนะ ก่อนอื่นอย่าเอาทหารไปเป็นครูฝึกหัดนะครับ จงเอาครูลาวบุคลากรครูลาวไปศึกษานะครับนะ ถ้าว่าครูฝึกหัดก็ประมาณ สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับ ก็ไม่ได้รับเงินเดือนนะครับ เก็บเงินจากนักเรียน เอาข้าวจากนักเรียนนะครับ ไปให้ครูอาสานะครับท่านผู้ชมนะ ครูอาสานี่ไม่ได้เงินเดือนนะท่านผู้ชม สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็ไม่ได้เงินเดือนนะเอออย่างกับพี่ชายหรือว่าอ้ายของบ่าวกีต้าร์เองนะครับนะสอนฝึกหัดนะครับ อยู่บนภูบนดอยนะ สุดท้าย สิบ ปีต้องลาออกท่านผู้ชมอ่ะลาออกจากการเป็นครูมาทำงานอยู่ประเทศไทย นี่แหละเขาเรียกว่าการศึกษาที่ประเทศลาวมันสูงนะครับมาถ้าการศึกษาสูงต้องย้อนไปดูว่าคนลาวระดับการแข่งขันระดับโอลิมปิกระดับอะไรต่างๆนะครับนะระดับนักวิชาการนะครับนะ ขนาดผงชูรสนะครับ ก็ยังได้ซื้อจากประเทศไทยนะครับมาถ้าว่าเก่งจริงคือบ่ตั้งโรงงานผลิตเองนะครับท่านผู้ชมมางานนี่สินค้าอะไรอีหยังต่างๆนะครับนำเข้าไปจากประเทศไทยหมดนะครับ <laughs> อู้คนลาวเก่งแฮงท่านผู้ชมนับถือนับถือนะ คนไทยนะครับไม่เป็นไรนะครับ พี่น้องไทยเพิ่นกะค่อยๆพัฒนาไปนะประเทศเพิ่นกำลังพัฒนาเออสู้ประเทศลาวบ่ได้ดอกประเทศลาวพัฒนาแล้วนะครับนะสมกับมนุษย์ทำว่าว่าประเทศลาวไปไกลแล้วนะครับนะ ทางด่วนนะครับบิ๊กซีเซเว่นเออไปไกลแล้วนะ ไทยนำหลังลาวนะครับเออนะไทยนี่นำหลังลาวมนุษย์ทำเว้านะท่านผู้ชม อันนี้ก็ต้องยอมรับ <laughs> ขี้โม้เกินเหตุ